ละครชีวิตรักเมียน้อยตอนที่ 4นงนวลไปซื้อผ้าอนามัยเสร็จแล้วก็มานั่งกินส้มตำกับเพื่อน ป้าผินยังแอบตามมาดูอยู่ เป็นยังไงบ้างแก ไปอยู่บ้านแม่ผัวมาเดือนหนึ่งท้องยัง ท้องอะไรล่ะแก ฉันเนี่ยยังต้องไปซื้อผ้าอนามัยอยู่เลยอะเป็นรอบเดือนแล้วอุตส่าห์ลุ้นว่าให้มีก็ไม่มีสักที โอ๊ยตายแล้ว นี่ สามีแกเป็นหมันหรือเปล่าฮะอยู่ด้วยกันมาตั้งนานละทำไมแกถึงไม่ท้องสักทีน่าแปลกจัง แกอย่าพูดให้ฉันกลัวแบบนั้นสิฉันได้บอกทุกคนไปว่าฉันท้องไปแล้ว ถ้าเกิดว่า พี่หนุ่มเป็นหมันฉันจะทำยังไง คุยอะไรกันวะไม่ได้ยินเลยเอาหูไปใกล้ๆอีกหน่อยดีกว่า แล้วแม่ผัวแกว่ายังไงบ้างยังจับผิดแกอยู่หรือเปล่า จับสิฉันต้องแกล้งทำเป็นอาเจียนทุกวันเลยแต่เขาก็ยังดูสงสัย ฮะ เดี๋ยว ฉันคิดก่อนว่าจะทำยังไง ว่าแล้วป้าผินก็รีบกลับบ้านเอาเรื่องที่เห็นนงนวลไปซื้อผ้าอนามัยมาบอกคุณนายดาวคุณนายตกใจที่ได้รู้แบบนั้น นี่แกพูดจริงๆใช่ไหมนางผินไม่ได้ตาฝาดแน่นะ จริงแท้แน่นอนค่ะคุณนายไม่รู้ว่าซื้อมาให้ตัวเองหรือว่าซื้อไปให้ใครแต่ว่าเห็นหยิบผ้าอนามัยแล้วก็ไปจ่ายเงินจะจะตาเลยค่ะคุณนาย มันจะต้องซื้อให้ตัวเองแน่ มันไม่ได้ท้องมันหลอกลูกชายฉัน น้อยนางผู้หญิงสารเลว แล้วแบบนี้คุณนายจะเอายังไงล่ะคะ จะไล่คุณนงนวลออกไปหรือว่าจะทำยังไง ฉันก็จะให้มันเลิกกับลูกชายฉันนะสิ คนโกหกแบบนี้ฉันเอาไว้ไม่ได้หรอกเลี้ยงไม่เชื่องมันจะแหวงกัดอะไรเราบ้างก็ไม่รู้ แล้วคุณหนุ่มจะยอมหรือคะคุณนายท่าทางรักกันอุ้ยรักมากด้วย ยอมไม่ยอมก็ต้องยอมละฉันเป็นแม่พูดไม่ฟังก็ให้มันรู้ไป แย่แล้ว แม่ของพี่หนุ่มรู้เรื่องนี้แล้ว ทำยังไงดีอะ ตายแล้วถ้าเกิดเขาจับได้พี่หนุ่มจะต้องได้แต่งงานกับเยลิตาแน่ ฮัลโหลกิ่ง ฉันจะทำยังไงดีแม่เขารู้แล้วว่าฉันน่ะไปซื้อผ้าอนามัยอะแก แกก็บอกว่าซื้อมาให้ฉันสิ แล้วก็อย่าให้พวกมันแตะต้องตัวแกโดยเฉพาะส่วนท้องเข้าใจไหม แต่ว่า ฉันไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อหรือเปล่าวะสิ เชื่อไม่เชื่อก็ต้องลองดูก่อนนะ ก็ได้ก็ได้หวังว่าพวกเขาจะเลิกสงสัยฉันสักที คุณนวล คุณนายดาวให้มาตามไปพบค่ะ ได้ค่ะป้าผิน นงนวลสูดลมหายใจเข้าปอดและพยายามตั้งสติ แล้ว คุณแม่มีเรื่องอะไรป้าผินรู้ไหมคะ ไม่รู้สิคะถ้าคุณนวลอยากรู้คุณนวลก็ต้องรีบไป ท่านรออยู่แล้วค่ะ ไปเลยคุณจะได้รู้ ขอบคุณนะคะป้าผิน มาสักทีสิฉันจะได้จัดการให้รู้แล้วรู้รอด คุณแม่คะ คุณแม่มีอะไรให้นวลรับใช้หรือเปล่าคะ ฉันไม่มีอะไรจะให้หล่อนรับใช้หรอกฉันแค่อยากจะถามหล่อนว่า หล่อนไปซื้อผ้าอนามัยมาใช่ไหมแม่นงนวล ใช่ค่ะคุณแม่ นั่นไงหล่อนหลอกลูกชายฉันหล่อนไม่ได้ท้อง คนท้องที่ไหนจะซื้อผ้าอนามัย หนูท้องจริงๆนะคะคุณแม่สาบานได้เลย ว่าหนูอะท้องจริงๆหุบปากไปเลยคนท้องบ้าอะไรใช้ผ้าอนามัยนะฮะฉันไม่ใช่คนปัญญาอ่อนที่จะเชื่อหล่อน หนูซื้อไปให้เพื่อนนะคะ ป้าผินน่ะได้บอกหรือเปล่าว่าหลังจากซื้อผ้าอนามัยแล้วหนูก็ไปหาเพื่อน ทำไมต้องไปซื้อให้เพื่อนเพื่อนหล่อนเป็นง่อยหรือไงยะ เขาไม่สะดวกนะคะ ประจำเดือนมันเปื้อนกระโปรงหนูก็เลยต้องออกไปซื้อให้เพราะหนูเองก็ต้องไปซื้อของใช้อยู่แล้ว ถ้างั้นให้ฉันเปิดดูว่าหล่อนมีประจำเดือนหรือเปล่า ไม่นะคะคุณแม่อย่านะทำแบบนี้ไม่ให้เกียรติกันเลย คนอย่างหล่อนมีเกียรติด้วยเหรอยะฮะมานี่ฉันจะดู ไม่นะคะคุณแม่อย่านะ คุณแม่ทำอะไรนวลนะครับ ช่วยนวลด้วยค่ะพี่หนุ่มคุณแม่จะเปิดกระโปรงนวล เกิดอะไรขึ้นครับแม่จะเปิดกระโปรงนวลทำไม เมียแกไม่ได้ท้องมันโกหกมันไปซื้อผ้าอนามัย ไม่นะคะนวลบอกแล้วว่าไปซื้อให้เพื่อน ถ้างั้นก็ไปหาหมอไปเดี๋ยวนี้ไปตรวจให้ฉันได้เห็นกับตาเลย ได้ค่ะคุณแม่ถ้าคุณแม่ไม่เชื่อนวลจะไปตรวจให้ดู นงนวลเชิดหน้าไม่กลัวที่จะไปตรวจเพราะกิ่งเดาเหตุการณ์ได้และวางแผนให้เธออยู่แล้ว แกต้องตั้งสตินะนวล เชื่อเลยว่าแม่ผัวแกต้องสั่งให้แกไปตรวจที่โรงพยาบาลแน่ แล้วฉันจะทำยังไงแกก็รู้ว่าฉันไม่ได้ท้อง ไม่ต้องห่วงฉันจะเอาฉี่คนท้องไปเปลี่ยนให้แกเองแกมารอที่หลังโรงพยาบาลได้เลย ขอบใจนะกิ่ง ความหวังของฉันอยู่ที่แกแล้ว ว่าแล้วทั้งหมดก็ไปที่โรงพยาบาลเมื่อไปถึงหมอก็ให้นงนวลเก็บปัสสาวะเพื่อมาตรวจ หนุ่มกับแม่รอด้วยใจจดจ่อชายหนุ่มหวังให้ท้องจริง แต่คุณนายดาวคาดหวังว่านงนวลจะไม่ท้อง โอ๊ยทำไมกิ่งยังไม่มาอีกนะ โอ้ย ถ้าเกิดหายเข้าไปในห้องน้ำนานเกินไปพวกเขาต้องสงสัยแน่ว่าทำไมเราฉี่ไม่เสร็จสักที เอายังไงดี มาแล้วมาแล้วมาแล้วแก โอ้ยกิ่งแกมาช้ามากเลยฉันตกใจหมดใจไม่ดีเลย แหมก็กว่าจะไปขอซื้อฉี่เพื่อนร่วมงานฉันมาได้ มันน่ะคิดเงินฉันตั้ง1,000ฉี่บ้าอะไรวะคิดตั้ง1,000ขอบใจมากนะฉันต้องรีบไปแล้วแล้วฉันจะโอนเงินคืนให้ เป็นยังไงบ้างครับหมอผลตรวจของภรรยาผม ยินดีด้วยนะคะภรรยาของคุณตั้งครรภ์ค่ะยินดีด้วยจริงๆเห็นไหมครับแม่ว่านวลท้องจริงๆคุณหมอแน่ใจเหรอ ว่าแม่นงนวลนี่ท้องจริงๆไม่ได้ตรวจผิดแน่นะ ไม่ผิดหรอกค่ะ คนไข้ตั้งครรภ์จริงๆดิฉันใช้ชุดทดสอบตั้ง3 ครั้งเลยนะคะ ชัวร์ค่ะตั้งครรภ์จริงๆแน่นอน เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเมียน้อยตอนที่4ค่ะชอบกันไหมคะระหว่างริตากับนงนวลรู้สึกว่าจะเสียงแตกชอบทั้งสองคนกันเยอะเลยนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์นะคะว่าอยากให้เรื่องราวเป็นยังไงต่อไปกดไลค์และคอมเมนต์ได้เลยค่ะ